สวัสดีครับ ผมปุณพัฒน์ศิระเรอวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวเหรียญแปดร้อยนะครับซึ่งเป็นเหรียญแปดร้อยที่ระลึกในรัชกาลที่เก้าครับเป็นที่ระลึกเฉลิมพระเกียรตินะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นั่นเองครับสำหรับเหรียญนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะสร้างจากเนื้อเงินแท้ๆนะครับเป็นเงิน เก้าสิบสองจุดห้า ครับน้ำหนักประมาณยี่สิบสองกรัมนะแล้วก็ขนาดนะเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของเหรียญเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณสามสิบห้ามิลนะครับที่ท่านเห็นนี้เป็นรูปแบบของเหรียญปัดเงาครับบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญขัดเงานั่นเองครับแล้วแต่นะครับแต่ละคนจะเหรียญนะแต่ละคนจะเรียกนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เรียกกันว่าเหรียญนะครับเป็นรูปแบบขัดเงานะครับถ้าเป็นฝรั่งนะก็จะเรียกกันว่านะครับนะ proof ใช่ไหมอ่านั่นแหละครับนะสำหรับเหรียญนี้หน้าเหรียญแปดร้อยนะหน้าเหรียญแปดร้อยครับจำนวนการผลิตนั้นนะครับก็นะครับนะคิดไว้ว่าจะผลิตนะประมาณ ห้าหมื่น เหรียญแต่ว่าเหรียญนี้นะครับนะต้องจองกันนะฮะทำออกมาจริงๆนะครับละก็จะอยู่ที่ประมาณนะ สามหมื่นเก้าพัน กับอีกสองร้อยเหรียญครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากแล้วก็ยังคงราคาถูกนะฮะตอนที่ปล่อยออกมานั้นนะฮะราคาจะ จำหน่ายกันอยู่ที่นะฮะ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับซึ่งตอนออกมานะก็จะมีกล่องนะมีมีตลับนะครับมีตลับมีใบเซอร์มีอะไรพร้อมหมดเลยนะครับขอย้ำว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะฮะหน้าเหรียญแปดร้อยนะครับปีนะฮะห้าสี่นะพูดง่ายๆก็คือปัจจุบันก็เหรียญนี้ทำออกมาประมาณสิบปีแล้วราคาที่เล่นกันนะครับครั้งหนึ่งเคยไปไกลราวๆประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทปัจจุบันเหรียญนี้นะฮะราคาที่เล่นกันนั้นนะครับถือว่าถูกลงเยอะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะร้านปาหนันก็ขายเพียงเหรียญหนึ่งประมาณเหรียญละ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นครับเหรียญแบบนี้สำคัญอย่างหนึ่งคือการเก็บรักษานะครับเพราะว่าถ้านะฮะเอานิ้วมือไปแตะแล้วนะครับจะเป็นรอยนิ้วมือนี่คือราคาเสียทันทีเพราะฉะนั้นใครที่มีเหรียญแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่าเปิดตลับเอานิ้วมือไปแตะเด็ดขาดนะครับอย่าพยายามอยากรู้อยากเห็นอะไรข้างในนั่นเองครับสำหรับเหรียญนี้นะตอนจำหน่ายนะไม่ใช่มีไม่ไม่ใช่มีแค่กล่องไม้นะฮะไม่ใช่มีแค่กล่องไม้ที่มีตราธนารักษ์นะกรมธนารักษ์เพราะว่าจะมีกล่องนอกด้วยนะกล่องนอกจะเป็นแบบนี้นะครับใส่มาเพื่อที่จะรักษาสภาพเหรียญไว้นั่นเองครับนะใครมีแบบนี้นะฮะสามารถติดต่อขายได้ครับแต่บอกเลยว่าในช่วงนี้นะฮะราคาอาจจะนะฮะค่อนข้างที่จะตกลงหน่อยนะฮะ อ่าตกลงหน่อยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ นี่ครับนะถ้าเกิดใครสนใจก็นะอยากซื้ออยากขายก็สามารถนะติดต่อติดต่อเข้ามาได้นะครับนะติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ที่อยู่ของเราอย่างเงี้ยครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับหรือว่าทาง ไลน์ของเราก็แอดปาหนันแปดแปดแปดไม่เข้าใจยังไงนะครับก็สามารถโทรสอบถามก่อนได้นะครับทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม นะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นั่นเองครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถือว่านะครับเป็นรุ่นที่น่าเก็บมากๆเพราะว่าราคาเล่นกันตอนนี้ร่วงลงมาค่อนข้างที่จะเยอะครับถ้าคุณไม่สามารถย้อนเวลาไปซื้อในช่วงเวลาที่ราคาประมาณนะฮะ หนึ่งพันหกร้อย ได้ก็คงต้องซื้อช่วงนี้แหละราวๆประมาณ สองพันสามร้อย บาทครับผม